สวัสดีค่ะ กราบสวัสดี อธิการบดี คณบดี อาจารย์ และนิสิตม.พะเยาทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวณัฐิภักดิ์ ศิลากรอนุวงศ์ รหัสนิสิต 61054129 ค่ะ คณะมาจากคณะแพทยศาสตร์ สาขาวิชาแพทย์แผนจีน และศิลปศาสตร์จีนบัณฑิต มหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ แพทย์แผนจีน คือศาสตร์วิชาชีพของดิฉันเองนะคะ แพทย์แผนจีนทุกคนอาจจะมองว่ามันยากใช่ไหมคะ แต่เนื้อหาที่เรียนเนี่ยก็จะค่อนข้างแตกต่างอยู่แล้ว เนื่องจากแพทย์แผนจีนเนี่ยจะได้รับการรักษาแบบองค์รวมค่ะ เช่น ถ้าคนที่มีอาการไอ แพทย์แผนปัจจุบันก็อาจจะรักษาที่อวัยวะที่เกี่ยวกับอาการของอาการไอ ก็คือคอนะคะ ที่เกี่ยวกับการไอหรือว่าหายใจติดขัดก็คือลมหายใจค่ะ ทางแพทย์แผนจีนนะคะ กระเพาะอาหาร ม้าม ตับ ไต ก็มีส่วนที่ทำให้เกิดการไอค่ะ อาจจะมีการไอชื้น ไอแห้ง การไอเกิดได้หลายอย่างค่ะ ดังนั้นแพทย์แผนจีนเลยต้องรักษาแบบองค์รวมและวินิจฉัยเฉพาะเจาะจงที่มากกว่าค่ะ การรักษาของแพทย์แผนจีนนะคะ ค่อนข้างเจาะจงไปในทางเฉพาะทางค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ ถ้าเรารู้สึกไอ หรือหายใจไม่สะดวก สาเหตุก็จะเกิดได้หลายสาเหตุค่ะ เช่น อาจจะเกิดจากทางเดินหายใจ ไต หรือว่าตับนะคะ ซึ่งสาเหตุที่รักษาเนี่ย ซึ่งก็จะแตกต่างออกจากสาเหตุที่รักษาค่ะ สาเหตุที่รักษาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ซึ่งสาเหตุที่รักษาก็จะแตกต่างกันออกไปใช่ค่ะ แต่แพทย์แผนจีนนะคะ ไม่ใช่รักษาเฉพาะโรคอย่างเดียว สามารถรักษาแก้ปวดหลัง นอนไม่หลับ ไมเกรน หรือบางคนก็อาจจะได้ยินมาว่า แพทย์แผนจีนช่วยในด้านความสวยความงามค่ะ แพทย์แผนจีนนะคะ เราได้เรียนได้หลายตัวก็คือ ยาสมุนไพร ต้นตำรับยาจีน ฝังเข็ม นวดทุยหนะค่ะ การฝังเข็มนะคะ ก็จะฝังเข็มได้หลายอย่าง เช่น ฝังเข็มลดน้ำหนัก ฝังเข็มรักษาสิว ฝังเข็มกระตุ้นการทำงานของระบบไหลเวียนเลือด ส่วนการนวดทุยหนานะคะ ก็คือการนวดเพื่อบรรเทาอาการปวดค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมนะคะ ก็คือการครอบแก้วค่ะ การครอบแก้วนะคะ ก็คือการรักษาบรรเทาอาการปวดเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการลมยาค่ะ คล้ายๆการที่เราเข้าไปอบตัวในสมุนไพร แต่อันนี้เราใช้ยาจีนค่ะ ขอบคุณค่ะ